ตกใจแล้วสิ เจอหอกที่ยาวขนาดนั้นน่ะ มาต่อกันเลยครับกับ BackpackBattles นะครับ เดี๋ยวพาจะไปลง rank กันนะครับ ก็ได้กระเป๋านี้ใหม่แล้วแบบ Giving นะครับ ก็ ก็จัดไป แล้วได้บูมแมลงมาด้วยนะครับ ก็ เล่นไป <laughs> อะไรวะเนี้ย ก็จะประมาณนี้แหละ แต่เราแต่ผมไม่ ไม่นิยมขายตาแรกให้หมดอย่างที่หลายๆคนทำนะครับ มันเสี่ยงดวงเกินไป ถ้าเกิดตาสองได้ของไม่ดีที่เราไม่ต้องการก็จบเลย และแถมเราแพ้ตาแรกด้วย เพราะฉะนั้นผมจะเอาชนะตาแรก แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันดีกว่า อ่าชนะแล้วครับ แล้วเรามี steal เอาหรือเอา steal มันก็แบบได้เปรียบอยู่แล้วอะ เพราะว่าโล่สามสิบ ก็ชนะยากอยู่แล้วตาแรกอะใครจะมาชนะโล่สามสิบตาแรกใช่ปะล่ะ โอ้นานๆทีจะให้ช่องผมนะเนี่ย โอ้ มีแต่ของเด็ดๆ อันนี้ไม่จำเป็นต้องเล่นนะ เล่นแค่นี้ก็ชนะแล้วมั้งเนี่ย โหดจ้าโหด อันนี้เราเล่นด้วยก็ได้ครับ เรนโบว์ผมลองไม่เล่นสักตาดีมั้ยปกติผมเจอเรนโบว์ผมเล่นตลอดกาลนะแต่ ไม่เล่นสักครั้งหนึ่งจะเป็นอะไรไหมล่ะใช่ไหมล่ะ ไป เราก็จะมีกรอบขึ้นมาตั้งสี่สิบหกเลยนะครับ เพราะว่าเราได้กระเป๋าโฮเดลด้วย และอย่าลืมว่าเรามี Amulet of Darkness ในตาที่สองคือพระเจ้าครับ มันคือของ The Bag โอ้โห มันก็ ดีแหละ ดีอยู่แล้วแหละ อืม ไม่ดีก็ไม่รู้ว่าไงนะครับ แต่ผมแค่ ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรกับการเล่นมากเลย ขายหมดตูด เพราะเราต้องเลือกตัวนี้นะครับ เอาแรงเขาว่าดีกว่ามั้ง เราได้เล่นเล่นแดกกระแรงด้วย เอ๋มัน damage หกสิบสองก็ถือว่าแรงอยู่นะ ตกใจแล้วสิ เจอหอกที่ยาวขนาดนั้นน่ะ หอกที่ทั้งยาวทั้งใหญ่นะ แต่ว่าไม่มีไม่มีตีทะลุเกาะนะครับ เพราะว่าแรกๆไม่ค่อยมีใครมีเกาะอยู่แล้วแหละ เอ๋ ทั้งยาวทั้งใหญ่ทั้งแทง โอ้โห อะไรมันจะขนาดนั้น กูว่าไงเนี่ย โอ้ แล้วก็แรงอีกอันก็ เป็นอะไรที่ดี เฮ้ย ไม่ได้หรอ ได้มาแล้วเครียดเลยได้อันนี้มาเนี่ย เดี๋ยวไว้เป็นตัวเลือกแล้วกันผมก็ไม่รู้ว่าจะเล่นดีไหมนะ โอเคหอกผมยาวใหญ่กว่าเยอะเสียใจนะหอกคุณน่ะแปดสามแต่หอกผมน่ะหกสิบสอง เอ้ยโดนซะ เรียบร้อยครับ ผู้ได้ช่องมาเยอะนี่ถือว่าเป็นอะไรที่แบบดีสุดๆไปเลยครับ ระวังข้างนี้ได้นะมันก็จะแบบทะลุข้างๆด้วยเห็นปะ ไม่เอาดีกว่าเล่นอันนี้ดีกว่า ตรงนี้วางไหนได้บ้างอะที่ไม่โดนอะ ตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้ก็ได้ โอเค หอก แทงซะแต่แต่จุดอ่อนของหอกคือเพิ่มเพิ่ม damage เองไม่ได้เราต้องเล่น Empower ให้เขาเพิ่มได้ ซึ่งผมก็มีแครอทอยู่นะงั้นเลยเราเล่นฟีโดล่าก็ได้ครับมันเพิ่มตัว เพิ่มตัวนั้นแหละ ตัวอะไรวะ ธนูอีกอันงั้นเหรอ ธนูอีกอันงั้นเหรอไม่เอาเอาช่อง ถ้าเราหันไปทางนี้มันจะดีกว่าไหม วิ มันก็จะกระเด็นนะเซ่ แต่จริงแค่นี้ก็โอเคแล้วมั้ง เล่นไฟครับ เกาะแวมไพร์น่าสนใจนะ อ่าแป๊บเดียว leather armor โดนแทงทีเดียวหายเลยเพราะว่าสี่ช่องก็เท่ากับ สิบสอง สี่ สี่สิบแปด อันนี้มันเกาะสี่สิบห้าโดนแทงทีเดียวหายไปสี่สิบแปดนะครับ ชนะอยู่ อย่าตื่นตระหนก พวกเราเราเป็นสายมีดอยู่นะทุกคน ผมรู้สึกว่าเราเป็นสายมีดนะครับ เราเป็นโคตรสายมีดอะ ถ้าเรามี luck เยอะเรา critical ได้ แต่ว่าอันนี้มัน ว้าวอ่ะ ลองดูแล้วกัน มันไม่มันไม่ได้ใช้ตัว stamina ครับอาวุธเราจะได้มีเยอะกว่านี้เนาะ อ่าเกาะนี้จะหายไปอย่างรวดเร็วในการแทงสองครั้งเท่านั้นเห็นป่ะหายละ แต่ข้อเสียที่ผมบอกอ่ะไม่มี empower ใช่ป่ะพอไม่มีปุ๊บมันก็จะ damage อยู่แค่เนี้ย ถ้าเขา damage ดีกว่าเราเราก็จะแพ้เลยนะครับ แต่เรื่อง stamina ไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่ นี่ไงนี่ไงเฮ้ย นี่ไงตัวนี้แหละ สามารถทำให้เราเพิ่ม หลักได้ที่ผมต้องการแหละ เออเราต้องขายของออกไป ผมจะเล่นฟิโดล่า ใช่ ต้องการ เฮ้ยมัน use เหรอวะ มัน use ลักว่ะ เราบานดีกว่า มันได้ฮิว Weapon Master เอ้ย Weapon Master น่าเล่นนะทุกคน เพราะว่าเรามีอาวุธ ที่เล่น Weapon เยอะมากๆ คงต้องเล่นอ่ะ เห็นป่ะเรามีอาวุธเราทุกอันเราเล่น Weapon หมดเลย ยกเว้นบูมแรง วันก็เล่นเต็มสูบไปเลยนะครับ สองสาม เล่นไปไม่เป็นไร เล่นได้หมดอะผมอะ อันนี้ ทำไมดูเราไม่น่าจะเล่นเลยวะตัวเนี้ย เล่นไปก่อนละ เออ โอเค แต่เริ่มไม่ดีแล้ว เพราะเราเพิ่ม Empower ไม่ได้ แล้วเราต้องมีเกาะสะท้อนพิษด้วยครับ หนึ่ง Stamina use จะติดพิษ เฮ้ย เราไม่ค่อย use Stamina ว่ะ เราโดนพิษเยอะเอง แต่เราก็ damage หนักกว่า ซึ่งทำให้เราชนะได้อยู่ ไม่เอาเลย กูไม่เอาเลย ไม่เอา ไม่เอาสักอย่าง อืม ถ้าผมไม่เล่นได้ปะ อ๋อ ก็ได้ นี่ไง เพิ่ม Empower ได้ ก็คุณต้องเล่นนะ ช่องมาเพิ่ม กบเพิ่มลัก อ้อกบไฟ กบพิษ เอาละ อืม แต่เราอุตส่าห์มีแล้วก็เล่นๆไปเถอะ แต่เราต้องมีสะท้อนพิษด้วยนะครับ โอเค เรามี Equilibrium นี่ทำให้เราได้ Empower แต่น้ำเราจะหาไงสิบ เป็นการปั้นไปก่อนแล้วกัน ถ้าเขามีล้างพิษนี่เราจบเลยนะ โอ้โห แล้วเขาแรงกว่าเรานะเนี่ยเขาแรงกว่าเราว่ะ โอ้เขามีล้างพิษด้วยอะ จบ <laughs> จบ กูจบเร็วมาก มันมีล้างพิษ เราต้องแก้ด้วย Empower เว้ย นี่ไปไกลเลยครับ กบไม่เอาละ รู้สึกงั้นๆว่ะกบอะไม่เห็นอยากเล่นเลย เราต้องการแค่ เกราะล้างพิษ เกราะม่วง เกราะแสง เกราะน้ำได้หมด ล้างพิษให้เราได้ถือว่าโอเคครับ เฮ้ย อย่าเก่งสิวะ Empower เราพอมันไม่มี เอ้ย ชนะเว้ย โอ้ย เป็นการชนะที่เหนื่อยอยู่ เราคงไม่แพ้หรอกมั้ง โอ้ยตรงนี้หายไปหนึ่งนี่หว่า เขามีเกาะเยอะแต่โดนเราแทงนะ แต่ต้องเลือกครึ่งนึงก่อนนะครับเขาจะมีเกาะเพิ่มมาแปดสิบ เราก็จะแทงใช้เวลาแทงแค่สองทีก็จะหายไปเกาะ ที่เขาภูมิใจนักหนานั่นน่ะหายไปแล้วจบเกาะหายหมดแล้วครับ ทีนี้ปัญหาก็อยู่ที่ว่าเขาถึกด้วยเดียวูด โอ้โหถึกด้วยเดียวูดทีกูแพ้เลยอ่ะ มันถึกด้วยเดียวูดนี่ไม่ชอบเลยครับ น้ำ ถึกด้วยเดียวูดนี่ยอมเลยว่ะ ขึ้นมาจังเลยตัวที่ไร้สาระเนี่ย เอ๊ก็ตีดีอยู่ ใส่หน่อยไหม ได้สตันใช่ป่ะโอเคนะถ้าเกิดได้สตันก็สวย อันนี้ได้อะไรได้น้ำเหรอ ได้น้ำเอามาทำเปื่อยอะไร ไม่เอา มานี้แหละ ลุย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  เกราะเจ้าจงหายโอ้โหเกราะมันหนาอยู่นะแต่ก็หายไปแป๊บเดียวเหมือนกัน เราสะท้อนพิษได้เราอาจจะตามทันหรือเปล่าไม่ทันเฮ้ยทันว่ะ ทันเสย เกือบไม่ทันแต่ทันงงไหม เฮ้ยไม่แล้วเหรออันนี้ เฮ้ยเด่นได้นี่ว่ะ สีเล่นได้ก็เอาดิ วะ ยังไม่แพ้ไอ้เนี่ยมันขายจังเลยวะเฮ้ย ตารางหมากรุกเนี่ยไม่มีใครอยากเล่นคุณหรอกครับคุณตารางหมากรุก คุณมัน เล่นยากเกิน เขามีเกราะโอ้ยสโตนโกเลมถ้าเกิดมันได้เล่นนี่ร้องเลยนะแต่มันคงไม่ได้เล่นนะดูเขาไม่มีรีเจนเลยนะครับแต่เขาไม่ได้เล่นสายเฮ้ยมาอยู่อ่ะต้องรีบฆ่ามันก่อนมันจะขึ้นมา ไม่ขึ้นไม่ขึ้นมาแล้วเหรอ แต่ก็โดนเราลบไปอยู่ดี เจ้าน่ะตายแล้ว ไอ้หอกนี่มันก็มีข้อดีนะนานๆทีจะเห็นข้อดีของมันนะครับ ก็มีข้อดีอยู่ไม่ใช่ไม่มี เจมใหญ่ ใส่ไข่ดาว เป๊ะเป๊ะเป๊ะ นี่ผมไม่ได้เล่นนาทีไว้ อย่างนี้ได้ไหม ได้นี่ นกติดพิษเอ้ยนกติดพิษเป็นโครนี่เล่นได้นะ เราเล่นโครได้เพราะเรามีนี่อยู่ อ่ะลองเล่นดูสักตาหนึ่ง ผมเหลือตั้งห้าตานะครับ โอ้บังหอกไปหนึ่งแต่เขาไม่ได้เล่นเกาะเลยครับตอนนี้เรามี Empower แล้วนะทุกคนเรามี Empower อยู่นะ เนี่ยเริ่มมีแต่มันช้าเหลือเกินครับ แต่เราก็ติดพิษเยอะเรามีอาวุธเยอะใครจะตายก่อนคุณตายก่อนผมนะ เราก็เกือบไปเหมือนกัน เล่นทุกอย่างอะตอนนี้ เล่นทุกอย่างจิมจิม ตอนก็เล่นนะครับ โอ้แล้วผมอยากได้สองตัวนี้ก็ไม่ได้เนาะ ก็ได้ยากอะนะ ถ้าเราขายอะ เราไม่ได้เล่นน้ำเนี่ย สอง สอง สองสามสวยกว่า ก็ เอา เดี๋ยวเล่นเดี๋ยวเล่นอีกาครับข้างหน้า น้องยังเจาะทะลวงเหมือนเดิม งามงาม โอ้แต่คนนี้เขาเจาะให้เราเจาะนานเหลือเกินเราเลยแพ้โอ้โหไม่ไหววะ damage มันแรงด้วยไอ้คู่นั้นน่ะคู่นรกเลยครับ จะวางได้ไหมอะ ถ้าวางคือวางใหม่หมดเลยเว้ย แต่มันก็อาจจะเขาเรียกว่าอะไรมันก็อาจจะคุ้มที่ที่ที่ได้วาง ข้างหน้าได้โครกำลังคิดอยู่ว่าระหว่างโคร ผมว่าโครน่าจะเจ๋งกว่าโครก็โครครับผมไม่เอาพาราไดซ์นะเอาโครดีกว่า สัตว์เรื่องมาละโครก็โคร เขาไม่ค่อยอืมแต่เราจะโดนเรื่อง stamina หมด Empower เราโอ้โหแรงยังวะ โอ้โหโคตรแรงครับ โคตรของโคตรแรงเลย แรงเวอร์ ลบ เวลา เราต้องเล่นแล้วนะ ไม่เล่นอีกก็คือไม่ทันแล้ว อ่า มีด นี้ได้ใช่ปะ ก็ ไม่ซีเรียสครับวางตรงไหนก็ได้ นี่ฮิว ลองวางดูแล้วกัน โซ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  ติดพิษเราก็เป็นเรื่องติดพิษเยอะนะครับ เกาะเยอะติดพิษเยอะทะลวงเกาะได้ แต่ถ้าเกิดเราจบภายในสิบวิไม่ได้ก็จะโดน mage นะครับ เพราะว่า mage มันรู้กันอยู่ เห็นปะมันปั๊ม empower เวอร์ ชนะอยู่ เราก็ปั๊ม empower ได้ได้ส่วนหนึ่งนะ เราก็ปั๊ม empower แต่มันแซงเราแป๊บเดียวเลยเห็นปะ แต่เราก็ชนะได้อยู่ ตาสุดท้าย ที่จะเอ่ยที่จะกล่าว ที่ได้สามปะได้สองเนาะ มันต้องเป็นอย่างนี้นะ ขอหน่อยเถอะวะช่องเล็กๆอันนั้นน่ะ ไม่ได้ จะดีไหมเอ่ย ไม่ผมว่าแครอทเจ๋งกว่าเพราะมันจะเพิ่ม empower ให้เราได้อีก เสียงผีแม่งน่ากลัวว่ะมาตาสุดท้ายครับทุกคน ผมเว้นเจาะไว้นะเพราะผมว่าเราต้องเว้นไว้นะ เห็นปะ โอ้ยโหดอยู่นะเนี่ย แต่โอ้โหไม่ทันว่ะมันมันมันเร็วมากอ่ะห้าวิจบเลยเหรอโอ้ยไม่ทันเล่นเลยอะไรวะโอเคยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับเจอกัน อี พี หน้าไปแล้วครับ